เราเคยมองภาพถ่ายแล้วนึกสงสัยกันไหมว่าช่างภาพใช้เลนส์อะไรถ่ายภาพนั้นช่างภาพมีวิธีเลือกและใช้งานเลนส์ยังไงที่จะช่วยให้สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างภาพธรรมดากับภาพที่น่าสนใจ ขั้นตอนแรกเราจะต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเลนส์แต่ละประเภทและประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกันก่อน เลนส์แต่ละประเภทนั้นช่วยให้เรามองเห็นภาพในฉากเดียวกันด้วยมุมมองที่ต่างกันออกไป คุณสมบัติและสเปคในตัวกล้องถ่ายภาพจะช่วยแค่เพียงให้ได้ภาพถ่ายที่ดีในส่วนของปริมาณแสงเงาและโทนสี แต่หากเราจะพูดถึงความคมชัดและการสร้างสรรค์ภาพถ่ายที่ยอดเยี่ยมให้ได้นั้นกุญแจสำคัญก็คือการเลือกใช้เลนส์ที่เหมาะสม เลนส์แต่ละประเภทถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่สามารถใช้ประโยชน์สำหรับฉากและสถานการณ์การถ่ายภาพที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นภาพทิวทัศน์กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ภาพแมลงในระยะใกล้ที่สามารถเห็นรายละเอียดที่ซับซ้อนได้เต็มตา ภาพการเคลื่อนไหวและพลังของการแข่งขันกีฬา และอื่นๆอีกมากมายกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นั้นจะช่วยให้เราถ่ายทอดอารมณ์ภาพได้อย่างหลากหลายในแบบที่กล้องเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้หรือสมาร์ทโฟนดีๆก็ไม่อาจทำได้ เลนส์ถ่ายภาพในหัวข้อนี้เราจะพูดเน้นที่เลนส์ถ่ายภาพนิ่งและโดยส่วนมากเราจะเรียกชื่อเลนส์แบบทับศัพท์มากกว่าจะเรียกด้วยชื่อภาษาไทยเลนส์ถ่ายภาพเป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างมากของกล้องถ่ายภาพใช้สำหรับรวมแสงที่สะท้อนจากวัตถุส่งผ่านเข้ามาสู่กล้อง ในปัจจุบันเลนส์ของกล้องถ่ายภาพมีความหลากหลายที่สามารถแบ่งออกเป็นหลายระบบ คือ ระบบเลนส์ fix ระบบเลนส์ซูม ระบบเลนส์กลไกที่เป็น manual ทั้งระบบ ระบบเลนส์กลไกผสมไฟฟ้า และเลนส์ที่เป็นไฟฟ้าทั้งระบบแต่เราจะแบ่งกลุ่มของเลนส์ถ่ายภาพตามการใช้งานเป็นสองกลุ่มหลักๆ คือ กลุ่มเลนส์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานทั่วไป กลุ่มเลนส์พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานเฉพาะกิจ เรามาเริ่มที่กลุ่มเลนส์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานทั่วไป เลนส์มาตรฐาน หรือเรียกว่า standard lens ไม่ก็ normal lens เป็นเลนส์ที่มีทัศนมิติของภาพใกล้เคียงกับที่ตามนุษย์มองเห็น ไม่ว่าจะเป็นด้านกว้างหรือด้านยาว และระยะความใกล้ไกลที่พอๆกับการรับรู้ทางสายตาของมนุษย์ โดยมากจะใช้เพื่อถ่ายภาพอะไรก็ได้ที่ต้องการให้ภาพนั้นออกมาสมจริงเหมือนที่ตาเรามองเห็น เลนส์มุมกว้างหรือเรียกว่า Wide Angle Lens เป็นเลนส์ที่รับภาพได้กว้าง มีช่วงทางยาวโฟกัสที่ 24-35 มิลลิเมตรสำหรับเซ็นเซอร์แบบ Full Frame และที่ช่วงทางยาวโฟกัส 18-23 มิลลิเมตรสำหรับเซ็นเซอร์แบบ APS-C เป็นเลนส์มุมกว้างมาตรฐานที่ใช้ถ่ายภาพปกติทั่วๆไป ครอบคลุมพื้นที่ได้ค่อนข้างมากกว่าเลนส์ normal และมีการบิดโค้งของภาพไม่มาก เลนส์ประเภทนี้จะมีช่วงระยะชัดที่ค่อนข้างลึก จึงถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ยาก เลนส์ให้ทัศนมิติในส่วนระยะห่างของทุกสิ่งที่อยู่ในภาพจะดูอยู่ไกลกันกว่าความเป็นจริง เลนส์ ultra wide เป็นเลนส์ที่มีมุมรับภาพกว้างกว่า 24 มิลลิเมตรสำหรับเซ็นเซอร์แบบ Full Frame และกว้างกว่า 18 มิลลิเมตรสำหรับเซ็นเซอร์แบบ APS-C เลนส์จะรับภาพได้กว้างมาก มักจะใช้ถ่ายในสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัด แต่ต้องการเห็นรายละเอียดในภาพครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมด เลนส์ประเภทนี้จะได้ช่วงระยะชัดลึกตลอดทั้งภาพ ระดับความผิดเพี้ยนของเส้นตรงจะมีความโค้งงอและบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงบ้าง โซนมุมภาพมักจะมีอาการยืดออก แต่ยังสามารถแก้ได้ง่ายด้วยโปรแกรมแก้ไขตกแต่งภาพ และการใช้เทคนิควางมุมแนวระนาบ หรือเทคนิคการใช้งานต่างๆ ให้ทัศนมิติในส่วนระยะห่างของทุกสิ่งที่อยู่ในภาพดูอยู่ไกลกันกว่าความเป็นจริงมากกว่าเลนส์มุมกว้างปกติ เหมาะสำหรับการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ งานสถาปัตยกรรมทั้งภายนอกภายในที่เน้นภาพครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมด เลนส์ ultra wide สามารถประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพบุคคลได้ เพื่อให้เห็นรูปร่างหรือสัดส่วนที่ดูแปลกตา และอาจช่วยให้การถ่ายภาพเรากับเพื่อนๆสนุกสนานมากขึ้นด้วย เลนส์ถ่ายไกลหรือเรียกว่าเลนส์เทเลโฟโต้เป็นเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสมากกว่า 50 มิลลิเมตรขึ้นไป คุณสมบัติของเลนส์คือดึงระยะของภาพเข้ามาใกล้จึงทำให้ภาพที่ได้มีขนาดใหญ่ขึ้น ให้ช่วงระยะชัดที่ตื้นมากขึ้น ตามทางยาวโฟกัสที่เพิ่มขึ้นทำให้วัตถุใดๆที่โฟกัสมีความโดดเด่นออกมาจากฉากหลังได้อย่างมากด้วยจุดนี้เองเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อถ่ายภาพบุคคลโดยเฉพาะจึงเป็นเลนส์ช่วงเทเลโฟโต้ทั้งหมด ช่วงเลนส์เทเลโฟโต้จะให้ทัศนมิติในส่วนระยะห่างของทุกสิ่งที่อยู่ในภาพจะดูอยู่ใกล้ประชิดติดกันกว่าความเป็นจริง และดึงขนาดของวัตถุที่ฉากหลังให้มีขนาดใหญ่เข้ามามากขึ้นกว่าเดิมด้วย เหมาะกับภาพถ่ายอะไรก็ตามที่อยู่ไกลจากเรา ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพสัตว์ ภาพกีฬา ภาพแนวแคนดิด และภาพที่ต้องการละลายฉากหลังมากๆ อย่างการถ่ายภาพบุคคลที่ดูโดดเด่นจากฉากหลัง และในบางครั้งก็ใช้ถ่ายภาพทิวทัศน์ อย่างเช่น ถ่ายภาพทิวเขาที่อยู่ห่างกันให้ดูอยู่ใกล้กันมากขึ้น เพื่อให้ภาพดูแน่นขึ้นไม่ให้ภาพดูเวิ้งว้างเกินไป เลนส์มาโคร เป็นเลนส์ที่ใช้ถ่ายวัตถุขนาดเล็กมากๆ สามารถโฟกัสได้ใกล้วัตถุมากๆ เพื่อให้วัตถุขยายใหญ่ขึ้นและเห็นรายละเอียดชัดเจน เลนส์มาโคร จะต้องมีอัตราการขยายมาตรฐานที่ 1:1 คือขนาดของวัตถุที่ปรากฏบนเซ็นเซอร์รับภาพมีขนาดเท่าวัตถุจริง อีกทั้งชิ้นเลนส์ยังถูกออกแบบให้มีค่า clarity ที่สูงมากกว่าเลนส์ทั่วไป จึงทำให้ภาพที่ได้มีค่าความคมชัดที่สูงมาก ในปัจจุบันเลนส์มาโครมีให้เลือกใช้กันตั้งแต่ช่วงเลนส์มุมกว้างจนถึงช่วงเทเลโฟโต้ เลนส์ซูม เป็นเลนส์ที่สามารถเปลี่ยนทางยาวโฟกัสได้หลายค่าในตัวเดียว คือเป็นทั้งเลนส์มุมกว้าง เลนส์มาตรฐาน และมีช่วงเทเลโฟโต้ระยะต้นๆในตัวเดียวกัน อย่างเลนส์ 28-200 มิลลิเมตรในกล้องแบบ full frame หรือ 18-135 มิลลิเมตรในกล้องแบบ APS-C ข้อดีคือใช้งานได้อเนกประสงค์ถ่ายภาพได้เกือบจะทุกชนิด แต่ก็มีข้อด้อยอยู่ไม่น้อย คือถ้าเป็นเลนส์ที่ซูมได้มากๆจากมุมกว้างไปถึงเทเล ให้คุณภาพความคมชัดไม่ค่อยดีนัก ให้สีและคอนทราสต์ได้ไม่ดีเท่าไหร่ อีกทั้งมีขนาดรูรับแสงที่กว้างสุดไม่มาก และยังเปลี่ยนรูรับแสงให้เล็กลงเองอัตโนมัติ เมื่อซูมเลนส์ออกไปเรื่อยๆ ที่เรียกกันว่าเลนส์ F ไหล เป็นความอเนกประสงค์ที่แลกมาด้วยคุณภาพของภาพที่ไม่สุดซักทาง ช่างภาพก็ใช้เลนส์ซูมในการถ่ายภาพเช่นกัน แต่เลนส์จะมีซูมที่น้อยกว่า อย่างเช่นในกล้องแบบ full frame จะเป็นเลนส์ 24-70 มิลลิเมตรกับเลนส์ 70-200 มิลลิเมตรใช้รูรับแสงกว้างสุดได้ที่ f 2.8 ตลอดช่วงซูม และในกล้องแบบ APS-C จะเป็นเลนส์ 16-55 มิลลิเมตรกับเลนส์ 50-140 มิลลิเมตรใช้รูรับแสงกว้างสุดได้ที่ f 2.8 ตลอดช่วงซูม ซึ่งเป็นเลนส์ซูมที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีค่าตัวที่แรงเอาเรื่องอยู่ไม่น้อยเช่นกัน เรามาเปรียบเทียบเลนส์ fix กับเลนส์ซูมกัน เลนส์ซูมนั้นใช้งานได้สะดวกมาก จากการที่เลนส์สามารถเปลี่ยนทางยาวโฟกัสได้ จึงไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ไปมาบ่อยๆ แต่เลนส์ fix นั้นมีคุณภาพของชิ้นเลนส์ที่สูงกว่าเลนส์ซูมเป็นอย่างมาก รวมถึงมีรูรับแสงกว้างมากกว่า จึงถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีกว่า เลนส์ fix ช่วงเทเลให้ภาพ bokeh ที่นุ่มนวลสวยงามกว่า เลนส์ fix ทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากกว่า ใช้งานแบบลุยๆได้ดีกว่า แต่ต้องพก lens กันทีละหลายๆตัวและต้องเปลี่ยน lens ไปมาบ่อยๆ ซึ่งถ้าเป็นงานถ่ายภาพที่ต้องการคุณภาพสูง ช่างภาพจะเลือกใช้งานเลนส์ fix มากกว่าเลนส์ซูม คนที่เริ่มใช้เลนส์ fix ครั้งแรก คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดที่ใช้งานไม่สะดวกเหมือนเลนส์ซูม คุณจะต้องเดินเข้าเดินออกเพื่อควบคุมมุมภาพ คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆ แต่ถ้าใช้เลนส์ fix จนชินแล้วจะพบว่าเลนส์ fix นั้นช่วยให้เราขยายขอบเขตในการสร้างสรรค์ภาพถ่ายได้กว้างมากยิ่งขึ้น ในแบบที่เลนส์ซูมให้เราไม่ได้ ต่อมาคือกลุ่มเลนส์พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานเฉพาะกิจ เลนส์ fisheye ชื่อเรียกมาจากเลนส์ที่มีลักษณะนูนมากคล้ายตาของปลา มีมุมในการรับภาพได้กว้างมากถึง 180 องศาซึ่งมากกว่าเลนส์ทุกชนิด ด้วยการที่เลนส์ fisheye นั้นให้มุมรับภาพที่กว้างมากๆ จึงมาพร้อมกับความผิดเพี้ยนที่สุดมากๆเช่นกัน ภาพที่ได้จะแปลกตาและมีความน่าสนใจจากทัศนมิติที่ผิดเพี้ยน เป็นมุมมองที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยสายตาปกติ สามารถถ่ายภาพในที่แคบมากๆได้ นอกจากนี้ก็ยังใช้ถ่ายภาพภูมิทัศน์ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ได้อีกด้วย เลนส์ super telephoto เป็นเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสตั้งแต่ 400 มิลลิเมตรขึ้นไป เป็นเลนส์ที่ใช้งานกันในกลุ่มช่างภาพสารคดีถ่ายสัตว์ป่าที่ต้องซุ่มถ่ายจากระยะไกล สายถ่ายนก และช่างภาพสายกีฬาที่แข่งขันกันในพื้นที่กว้างๆอย่างรถแข่งฟุตบอลและกอล์ฟเป็นต้น เลนส์ชนิดนี้เป็นเลนส์ที่มีราคาแพงมาก และมักต้องใช้ขาตั้งกล้องขนาดใหญ่เพื่อใช้งานเลนส์ชนิดนี้เพราะเลนส์มีน้ำหนักมาก เลนส์ super macro คือเลนส์ถ่ายใกล้ๆที่มีอัตราการขยายขนาดของวัตถุที่ปรากฏบนเซ็นเซอร์รับภาพที่ใหญ่กว่าวัตถุจริงตั้งแต่ 2 เท่าขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆ จะเป็นเลนส์แบบ manual แทบทั้งหมด ซึ่งในปัจจุบันก็มีจำหน่ายกันมากมาย ในราคาที่สมเหตุสมผล เป็นเลนส์ที่ใช้กันมากในกลุ่มของนักกีฏวิทยา และผู้ที่หลงใหลการถ่ายภาพมาโครที่เห็นรายละเอียดมากกว่าที่เลนส์มาโครทั่วไปจะทำได้ ต่อมาคือเลนส์ tilt shift หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเลนส์ tilt shift กันมาบ้าง เลนส์ tilt shift คือเลนส์ชนิดพิเศษที่ตัวเลนส์สามารถปรับเคลื่อนตัวเลนส์ได้2ลักษณะคือ เลื่อนขึ้นลงเลื่อนซ้ายขวาเรียกว่าการ shift และปรับก้มเงยเรียกว่าการ tilt เราจะใช้เลนส์ประเภทนี้ในการถ่ายภาพ Architecture Interior เพื่อให้ Perspective เป็นเส้นตรงใกล้เคียงที่ตาเห็น ไม่บิดเบี้ยวผิดรูปหรือไม่ก็ใช้กับภาพสินค้าเพื่อให้สัดส่วนถูกต้องหรือภาพอาหารเพื่อใช้เพิ่มหรือลดช่วงระยะชัดของภาพ เดิมระบบ tilt shift นี้มาจากกล้อง large format เช่นกล้องวิวจะสามารถ tilt shift ได้มากกว่า โดยทำได้ที่ระนาบ lens และระนาบเซ็นเซอร์และสามารถปรับพร้อมกันได้หลายทิศทางอีกด้วย การใช้งานเลนส์ tilt shift เราต้องเข้าใจกฎของชามฟลับคือเมื่อระนาบ lens ระนาบเซ็นเซอร์ และระนาบของสิ่งที่ถ่ายมาบรรจบกันได้ที่จุดหนึ่งจะทำให้ภาพที่ได้ชัดตั้งแต่หน้าสุดไปถึงหลังสุด เลนส์ tilt shift มีราคาสูง นักถ่ายภาพทั่วไปอาจใช้เลนส์ปกติถ่ายภาพแล้วมาดัด perspective ในโปรแกรมตกแต่งภาพแทนก็ได้ แต่คุณภาพไฟล์จะลดลงภาพจะเบลอลง เพราะมีการยืดหรือลดพิกเซลในภาพ ถ้าเอาไฟล์ไปใช้งานภาพเล็กๆก็พอได้ แต่ถ้าต้องนำไปขยายใหญ่คุณภาพรูปจะไม่ค่อยดี ดังนั้นเลนส์ tilt shift ในการถ่ายภาพ Architecture Interior จึงเป็นเลนส์เฉพาะทางที่ทำให้เราได้ไฟล์คุณภาพสูงนั่นเอง สุดท้ายคือเลนส์ crop แม้จะเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาเพื่องาน cinema โดยเฉพาะ แต่ก็มีช่างภาพอาชีพนำมาประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพนิ่งอยู่ไม่น้อย เป็นเลนส์ที่สามารถใช้งานถ่ายภาพในมุมที่แปลกๆ สามารถเข้าไปในมุมที่กล้องและเลนส์ทั่วไปไม่สามารถทำได้ มีความยาวกระบอกที่ยาวประมาณ 40 เซนติเมตร ตัวกระบอกเลนส์สามารถลงน้ำได้ ช่างภาพจึงนิยมนำเลนส์ crop ไปถ่ายสารคดีและภาพโฆษณาและยังใช้ถ่ายภาพมาโครได้อีกด้วย เพราะเลนส์สามารถโฟกัสระยะใกล้ๆได้ และมีอัตราขยายภาพแบบมาโครถึง 2 เท่า รวมไปถึงการถ่ายภาพใต้น้ำ ถือเป็นเลนส์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย แต่ก็มีราคาค่าตัวที่ไม่น้อยเลยเช่นกัน ในคลิปนี้เราได้ทำความรู้จักลักษณะและคุณสมบัติต่างๆของเลนส์แต่ละประเภทกันไปแล้ว ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงปัจจัยต่างๆในการเลือกซื้อและเลือกใช้เลนส์ให้เหมาะกับการถ่ายภาพของเรา ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อๆไปกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา